โอเคท่านผู้ชมอยู่กับผมว่าผมกากจริงวันนี้คือการพากย์เสียงแบบตึงๆนะไอ้คือผมเจอคนดังประมาณ 50,000 กว่า sub ใน YouTube พอดีว่าผมไปที่ trading ที่ใช้ voice chat โหวตหรือ voice chat เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอคือยูทูบเบอร์คนนี้ โดยที่มีผู้ติดตามในโปรไฟล์กว่า 6,000 คนใช่ ของจริงเนี่ย ใช่ อันนี้เป็นตัวจริงเลยนะท่านผู้ชม ใช่ เพื่อนเพื่อนที่ดูคลิปนี้ เพื่อนผมนะที่ดูคลิปนี้โอเคอย่าลืมครับกระทืบ dislike ไลค์อะไรใหญ่อะ <laughs> อย่าทำโอเค อันนี้ครับ อันนี้ครับเราต้องมาดูร้านข้าวนะว่าเขาขายบ้าง ส่วนผมขายเป็น gift 2022หรือ23เออ ไม่รู้ gift 2023อันเนี้ยเห็นไหมท่านผู้ชมดูชื่อเขา เออ ตึงจริงๆ อันนี้คือการพากย์เสียงกันท่านผู้ชม โอ้แหลก เออแหลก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  มา เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมดู